จริงๆแล้วก็กันเดียวนี่ก็ พอแล้วเนาะข้อปฏิบัติโยมเนาะ <laughs> พระเจ้าพระสงฆ์เราท่านอาจารย์มหาใจ พร้อมโดยคณะสงฆ์ เจ้า sukhothai สวรรคโลก ก็ฟังไว้ เอาไปประดับสติปัญญาเอาไปเป็นข้อวัดปฏิบัติ โชคดี ได้เป็นพระมหาด้วย ได้เป็นพระผู้ปฏิบัติด้วย ผลที่ได้ปฏิเวทก็จะตามมาไม่ใช่ไม่ใช่พระเฉยๆพระ มีข้อวัดปฏิบัติพระมีศีลมีธรรม น่าเคารพเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์มันก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้าถามว่าเราปฏิบัติทำไมปฏิบัติทำไมเราสวดธรรมจักร กับปวัตตนสูตร ไม่ได้ปฏิบัติให้ขลัง อยู่ยงคงกระพันเป็นผู้มีเสน่ห์ยาแฝด เป็นผู้มีอาคมคาถา อะไรต่างๆไม่ได้ตนไม่ได้ปฏิบัติให้ไปหาที่นั่น ที่นั่นพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้เลยท่านบอกว่า เป็นดิรัจฉานวิชา เป็นวิชาอยู่แต่เป็นดิรัจฉาน ก็เหมือนขนสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มันก็จะเป็นอย่างนั้น เราปฏิบัติเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้พร้อม เพื่อจริงๆคือ นิพพานสร้างวัตติเป็นไปเพื่อนิพพาน มีสติมีปัญญาอย่างนี้ ค่อยๆฝึกไปฝึกไป เกี่ยวกับ มรณะสติ การกำหนดรู้ ดูถึงความตาย โยมเราจะห่างอยู่หรอก แม้ว่า บ้านอยู่ใกล้วัด เห็นงานศพบ่อยๆแต่ก็ไม่ได้นึกถึงตัวเอง กลิ่นมันโชยมายังไปด่าเจ้าอาวาสอีกเผาศพยังไงให้กลิ่นมันลอยมาทางนี้ มันก็เป็นไปอย่างนั้นมันเป็นไปอย่างนั้น ยังไม่เข้าใจไม่เข้าใจตัวนี้โอ้ยไม่เข้าใจฉะนั้นเราภาวนาแล้วให้เข้าใจ มันจะเป็นที่พึ่งให้แก่ตัวเองจริงๆคุณยายคุณยายหลวงพ่อ อายุ ร้อยห้าปี ไปไร่ไปนาไปสวนได้เลย แต่คุณยายใจบุญใจบุญ คุณยายไม่ได้ปฏิบัติภาวนาอะไรหรอกสมัยนั้นไม่มีพระสอนปฏิบัติภาวนา แต่ด้วยบุญอานิสงส์ยังไงก็ไม่รู้แกก็แข็งแรงดีไปไปไร่ไปสวนได้ร้อยห้าปี ร้อยห้าปี ก่อนจะออกบวชก็ไปกราบแก ไปกราบคุณยายนี่แหละ คุณยายให้ผ้ามาหนึ่งผืนผ้าขาว กับเงินอีกห้าบาท เงินห้าบาทแกบอกว่าห่อไว้ดีดี โอ้ย ขอหอยขอแขน ผ้าจีวรนำแน่เด้อลูกหลาเด้อนะ ขอห้อยบุญไปด้วยหน่อย ห่อไว้อย่างดีเลย <laughs> ห่อไว้ที่หัวที่นอนเนี่ยที่นอนห้าบาท อ่าเหรียญที่ใหญ่ๆนะเหรียญบาทใหญ่ๆ เป็นเป็นตาช้างสามเสียนนั่นนะ เหรียญใหญ่ๆอย่างนี้หนึ่งบาท นี่หนึ่งบาท อย่างห้าบาท แกบอกว่าให้หมด ให้หมดโอ้จำตลอดชีวิต <laughs> จำตลอดชีวิตเลย ทีนี้ ก่อนแกจะตายแก แกบอกว่าไม่ไปนาไปไร่แล้วล่ะแกอยู่บ้านรู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อน ก่อกองไฟให้ฝิงหน่อย แล้วก็ก่อกองไฟขึ้นแกก็เอามือนี่ค้างไฟนะ ไปนอนไป แกบอกว่ามันเย็นมาเท้านี่เย็นมา เย็นมามันเย็นมานี่แกบอกว่าเย็นมานี่มือมันก็ค่อยเย็นเข้าไป มือนี่มันเย็นเข้ามานี่ ขาก็เย็นเข้ามานี่แกบอก <laughs> เย็นเข้ามานี่แกก็ หัวแกเย็นลงแกว่าหัวก็เย็นลง หัวนี่เย็นลงเย็นลงเย็นลงทีนี้ลมเป็นยังไงบอกว่าลมแล้วหายใจเข้ามันเข้าน้อยๆหายใจออกมันก็ออกน้อยๆแกว่าอย่างนั้นนี่โอ้ย จนมันจะหมดแล้วแกบอกว่ามันจะหมดแล้วนะ มันจะหมดแล้วนะแกก็หลับตาลงเท่านั้น ก็หมด นี่คือคุณยาย ทีนี้พูดถึงคุณพ่อ คุณพ่อก็ให้ ตั้งแต่กลับ มาบ้านก็เอาคุณพ่อคุณแม่ไปอยู่ด้วย อยู่ด้วยสอนการปฏิบัติภาวนาให้ ก็พูดให้ฟังอย่างที่ว่านี่แหละ ให้เตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแก่นี่แหละ ปฏิบัติภาวนาเราอยู่ได้ไม่นาน อยู่กับคุณศีลคุณธรรมปฏิบัติภาวนาทำจิตใจให้ เบิกบานอย่าไปคิดอะไรมากก็บอกบอกนี่แหละเรื่อง เรื่องเตรียมตัวเรื่องมรณสติ ให้ได้ยินทุกวัน เกิดแก่เจ็บตายได้ยินทุกวัน อนิจจังทุกขังอนัตตาให้ได้ยินทุกวัน พูดให้ฟังทุกวัน ให้มันเข้าไปให้มันเข้าไป เห็นอะไรก็แล้วแต่จะน้อมเข้ามาสู่ธรรมะคืออนิจจังทุกขังอนัตตา คือเกิดแก่เจ็บตาย ให้ให้ได้ยินให้ได้ยิน ไปไหนมาไหน ในที่สุดถึงวาระสุดท้าย ก็กลับมาไม่ทันเพราะว่าไปเทศ กำลังจะขึ้นธรรมาสน์ <laughs> กำลังจะขึ้นธรรมาสน์โยมก็รีบวิ่งไปหา อาจารย์ โยมพ่ออยู่ที่วัด จะตายแล้วนะกำลังจะตายหรือเอาเอาไงดีทีนี้ <laughs> กำลังจะขึ้นธรรมาสน์เอาไงดีเอาขึ้นก่อนเถอะ ตั้งนะโมแล้วก็บอกว่าคงไม่ได้เทศต่อไปแล้ว <laughs> เออก็บอกก็บอกโยมอย่างนั้นเนาะไม่ได้เทศเออ คุณพ่อจะละสังขารแล้วจะรีบไปดูใจแกว่าอย่างนั้น เออก็เลยเอวังก็ลงมา <laughs> ก็ไป เออก็ไม่ทันหรอกก็ไม่ทันแต่ก็ ถามพระเจ้าพระสงฆ์บอกญาติโยมอยู่ที่วัดนั้น เป็นยังไงแกจะตายแกบอกว่าเขาบอกว่าแกไม่ทุรนทุรายหรอกแกนอนธรรมดานี่แหละ นอนธรรมดาแกไปไหนไม่ได้ก็อ่อนแรงอ่อนแรงก็นอนธรรมดา พอแกจะตายแกก็ ยิ้มยิ้มหน่อยๆแล้วแกก็หัวเราะ เขาก็เลยบอกว่าเอ้า พ่อใหญ่ ไปใส่มาใส่บ่ได้ใจสิขาดอยู่แล้วคือหัวเราะ หัวเราะเห็นอย่างหัวเราะทำไม แกบอกว่า ธาตุมันสิแตกแล้ว <laughs> ธาตุสี่ <laughs> เออธาตุคือดินน้ำลมไฟนี่ธาตุมันสิแตกแล้วแกว่า ก็เท่านั้นก็เท่านั้นแกก็ตายไป อันนี้คือ ไม่ทำการกิริยาอย่างนั้นนะ ไม่หลง ไม่หลงมีสติมีสติมีมีสติอย่างนี้ ฉะนั้นให้พวกเราต้องพิจารณาดูดีๆนี่กลัวญาติโยมไม่มีที่พึ่ง ไม่มีที่พึ่งขาดที่พึ่งแม้ว่าเข้าวัดฟังธรรมจำศีลอะไรก็แล้วแต่ละส่วนมากก็ไป สวดก็สวดอย่างที่ว่านี่แหละชลาธัมโมมิชลังอนัตติโตอย่างที่ว่านี่แหละ ก็เหมือนเดิม สัพเพสตาทุกิตาโหนโตโอ้ย เวลาขึ้นมาตาลุกแล้ว <laughs> เออมันขึ้นมา อะไรมากระทบก็โอ้ยจิตใจเล่าร้อน แต่แผ่อยู่แผ่อยู่ แผ่อยู่แผ่เมตตาสวดสวดสวดที่แผ่ ไม่ใช่แผ่แต่สวดอย่างนี้เป็นต้น ตัวอย่างที่นี่ตัวอย่างมีครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง นู่นพาเข้าไป ในภูเขา พาไปเยี่ยมลูกศิษย์ มีโยมไปก็ สี่ห้าหกคน เป็นรถกระบะ เป็นรถกระบะ พอจะขึ้นภูเขาก็เลยบอก พระหนุ่มๆเราสามสี่รูปให้นั่งถ่ายเนอะ ให้โยมไม่ออกเรานี่อยู่ข้างหน้าหน้าหน่อยเพราะว่ากลัวจะเมารถ อาตมาก็นั่งอยู่ข้างหน้า เวลาเป็นอะไรมาให้พระเรารีบรีบกระโดดลงรถแล้วก็เอา หินเอาไม้เอาอะไรใส่ล้อมันเพราะว่ามันขึ้นชั้นสูง เข้าไป ปรากฏว่ามันขึ้นโอ้ยมันดอยสูงปื๊ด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 ขึ้นไป รถมันก็จะดับ บอกพระกระโดดลงอ้าวครูบาครูบาก็หนุ่มๆอย่างนี้นี่หนุ่มๆอย่างนี้แหละ ครูบาครูบาครูบากระโดดลง ช่วยรถหน่อยช่วยรถหน่อย มันก็ กระโดดลง ใส่ ปืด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 ขึ้นไป จนไปถึงข้างบนปุ๊บเลยโอ้ย โล่งใจ ปรากฏว่า โยมที่นี่อยู่บนรถ สาธุว่าอย่างนั้นนะ เจ้าป่าเจ้าเขา มาช่วยญาติโยมทันว่าอย่างนั้น แล้วครูบาอยู่ข้างๆที่ใส่รถนี่ไม่ไหว้เลย <laughs> ก็ดูดินะนนว่าว่าเจ้าป่าเจ้าเขานนมาช่วยทันว่าอย่างนั้นนะ เออไปไหว้โน่นไหว้ไปโน่นเลยนี่ไม่มีที่พึ่งนั่นนะ ยังไม่รู้ที่พึ่งที่แท้จริงเลยนะนะเป็นอย่างนั้นยังไปพึ่งอย่างนั้นอยู่ ยังคิดว่าอันนั้นมาช่วยอยู่ นี่ไม่ไม่ถูกไม่ถูก ไหว้ไม่ถูก ก็เหมือน ยายคนหนึ่งแกไปไหว้พระ จุดธูปเทียนเสร็จเรียบร้อย สาธุสาธุสาธุ เอามือโค้ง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 ไป โยมทำอะไร โน่นพระพุทธรูปฉันอยู่ข้างในโน่น เขามาตั้งวางไว้รัดก็เลยไหว้ไปอย่างนี้แกว่า จะให้ถูกพระตัวเองอยู่ข้างในโน่น ดู นี่แหละไหว้พระพุทธรูปถูกหินถูกทองมันก็ก็ก็อย่างนี้แหละ ยังไม่มีที่พึ่งยังไม่มีที่พึ่งฉะนั้นหาที่พึ่งให้มันได้ หาที่พึ่งให้มันได้ทีนี้ ไปแสดงธรรมที่หนึ่งก็ไปบ่อยๆเออโยมคนนี้แกก็ หูยสรรเสริญน้ำจิตน้ำใจ อายุก็พอประมาณเดียวๆกันนี่แหละเสียสละที่ตัวเอง อยู่ที่นั่นทำหลายหลายอย่างหลายอย่างจริงๆเสียสละเพื่อคน แต่ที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 ่ประทับใจนะที่ประทับใจ แกทำเกี่ยว เกี่ยวกับการเกิดการแก่การเจ็บการตายของคน หรือการที่เข้าอยู่ในท้อง ทำเป็นท้องคนเนี่ยทำเป็นท้องคนด้วยนะ ทำเป็นท้องคน ทำแกมีวิธีทำแปลกคนนี่มันก็คิด คิดต่างกันคนจะคิดต่างๆอย่างนั้นก็ก็ก็หาได้ยากก็เหมือนหลวงพ่อพุทธทาสที่ทำทำมหรสพทางวิญญาณนั่นแหละนี่ก็คล้ายๆกันเลย คล้ายๆกัน แกนิมนต์ให้ไปดู แกนิมนต์ให้ไปดูก็มีมีโครงกระดูกยืน นั่ง แล้วก็นอน มีโลงมีโลง <laughs> มีโลงให้เข้าไปนอนด้วยเด้ มีโลงเข้าไปนอนด้วยไปนอนลองตายดู <laughs> มันจะเป็นยังไงมีโลงด้วย ก็ ชวนโยมคนหนึ่งไปดู แกก็อุปถากประจำประจำนี่แหละ อุปถากประจำ เวลาไปเวลามาก็ยังหนุ่มอยู่ แกไปเห็นแกจับหลังทันทีเลย เอาทำไมโอ้ย ผมกลัวนะมัน ไม่รู้ว่าจะมาดูโครงกระดูกอย่างนี้ มันกลัวแกว่าอย่างนั้นน่ะ กลัวกลัวโครงกระดูกโอ้ก็เลยพาดูไปดูไปดูไป อ่าแต่สำหรับเรา สำหรับเราเราดูทุกวัน ดูที่ไหนดูที่นี่ นี่ดูที่นี่ ดูทั้งยืนดูทั้งเดินดูทั้งนอนดูทั้งนั่ง เราดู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  ดูประจำ ดูเข้าไปข้างในนู่นเอาอะไรดูไม่ใช่เอาตาดูถ้าเอาตาดูมันเห็นแค่นี้ แต่เอาใจเอาสติเอาปัญญาดูเข้าไป ดูเข้าไปให้มันเห็น อยู่นั่นนะ ลืมเหมือนหลับหลับเหมือนลืม ในตาของเราก็เห็นอยู่อย่างนั้น โอ้สำหรับแกไม่ รู้สึกเลยว่าหน้า หน้าหน้า หน้าแกซีด คือแกกลัว ก็เลยบอกว่าโอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกโยม โครงกระดูกที่เรามองเห็นนี่หลอก หลอกเราไม่ได้ ไอ้ที่จะหลอกได้ก็นี่แหละ ชี้ใส่แกนี่เอ้าทำไม เราหลอกตัวเองก็ได้ หลอกคนอื่นก็ได้ คนนี้ก็เหมือนกันก็ชี้ใส่ภรรยาเขาคนนี้หลอกคนนี้ก็ได้คนนี้หลอกคนนี้ก็ได้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนด้วยหรือถ้าผีหลอกจริงๆหลอกแค่กลางคืน แต่ถ้าคนหลอกคนล่ะ คนที่ไม่มีศีลมีธรรมหลอกได้หมดเลย คนจึงน่ากลัวกลัวโครงกระดูกอันนั้น <laughs> เอออย่างนี้เป็นต้นนะ ไม่รู้ว่าพวกเราจะคิดหรือเปล่า อันนี้ก็ให้ข้อคิด อย่างนี้เป็นต้นให้ข้อคิดฉะนั้น แต่ละวันแต่ละวันตั้งแต่นี้ต่อไป ตั้งแต่นี้ต่อไป อย่างอาจารย์มหาคมสอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างรวมลงที่ใจเรา มันรวมลงที่ใจ ถ้าใจดีการกระทำก็จะดีคำพูดก็จะออกมาดีด้วย ใจดีใจใสใจสะอาดที่เรามาฝึกนี่ก็คือคือฝึกใจ กายนี้มาเป็นรองวาจานี้มาเป็นรองแต่หนึ่งคือใจ มโนบุพพังคมะธรรมามโนเศรษฐามโนมยธรรมทั้งหลายทั้งปวงนี้มีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าใจนี่มันสำคัญ ตายแล้วอันนี้เผาทิ้งหมดเลย นี่เผาทิ้งหมดเลย ไม่ได้ไปไหน นี่เนี่ยไม่ได้ไปไหนที่ไปที่จะสืบต่อไปต่อไปคือใจ แต่ถ้าใจประกอบก็ด้วยกิเลสตัณหาราคะแล้วมันจะเป็นยังไงที่นี่โอ้มันจะเวียกว่ายไปยังไงไม่รู้นะมันจะเป็นอะไรก็ไม่ไม่ไม่รู้อาจจะเป็นเปรตก็ได้ อาจจะเป็นอสุรกายก็ได้ หรือทำบาปทำกรรมเข้าหนักๆด้วยใจของเรานี่ คิดไม่ดีกับบิดามารดาพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณอะไรต่างๆนานานี่ปุ๊บมันอาจจะลงไปนรกเลยก็ได้ด้วย นี่ใจของเราแต่นั้นฝึก ก่อนนอนจำไว้ ก่อนนอนก่อนนอนก่อนนอนแต่ละคืนแต่ละคืนฝึกใจให้ดีๆซะก่อน แล้วค่อยนอน นอนด้วยใจดี นะ นอนด้วยใจดี ตื่นขึ้นมา ทำใจให้ดีๆทุกเช้าทุกเช้า ตื่นด้วยความเบิกบาน อย่าให้มันสลดหดหูอะไรต่างๆนานาหน้าบูดหน้าบึ้งอะไรก็ไม่รู้โอ้ย ตื่นขึ้นมามันบูดอยู่แล้วมันบูดต่อไปอีก <laughs> ตายเลยที่นี่เออนะมันจะเป็นอย่างนั้นให้เบิกบาน จะนอนทำใจให้เบิกบานตื่นขึ้นมาก็ให้ใจเบิกบานก็เบิกบานเบิกบานไปไหนมาไหนให้ใจดีใจเบิกบาน นี่เราก็จะได้อยู่ใกล้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงๆแล้วคือใจท่านดีใจใสใจสะอาดใจเบิกบานไม่ได้ใจขุ่นมัวเศร้าหมองอะไรต่างๆอย่างนี้เป็นต้นใจอันนั้นนะโอ้ยเป็นใจสัตว์ ใจเดรัจฉานใจผีใจเปรตใจยักษ์ใจมารถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ดี ฉะนั้นอย่าให้พลาดโอกาส ฝึกแล้วให้เก็บไว้เลยเอาไปปฏิบัติต่อไปต่อไปฮะวันนี้ก็คงเอาแค่นี้ดูก่อนเนาะ